ยืนดูอยู่ข้างเวทีตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย เอ๊ะ ขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวเป็นทางการในรอบนี้กันแล้วกันนะคะเด้อ เมื่อนอนเอวหวานๆกันในรอบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอ๊ะ พิเศษสายหมอในรอบนี้กันแล้วกันนะคะ ลูกขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อแม่เด้อ มีสิ่งนิ้วรัตนาพรอ่อนไหว แฟนมีใจมาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ๋าช่วยเชียร์หน่อยหนูจะคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อาลืมลา โอ้แม่จ๋าอย่าลืมแม่มาไก่มาเป็นหมอลำใจ ลำได้บอกพูดสอนว่าได้ยินอาจารย์ตั้มนาคดินผู้เขียนก่อนลำสิ่งทั้งสอนห้องรับใส่แขนสมมาแม่ได้เรียนโอ้ดอกทั้งศิลป์จันได้ลำอายทรงเรียนเจ้าของได้ เสียยังไหวบุญคุณคู่ผู้โยทรงเสียยังไหวบุญคุณคู่ผู้โยทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อไตให้สวยแยงคือเห็นแจงเปิดทางวันนี้มามองเป็นถูกสาบดังห้องพ่อประคองกับกว่าได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนลงทุนที่เน้นหา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชาขอแค่นั้นศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแค่ใจโดนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางวันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางวันอาจจะถึงเส้นชัยเอาแค่แรงใจพวกแรงใจเดินหน้า ขอเคียงข้างคนใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างคนใจแฟนทุกทีที่บ้านเขาเมื่อนี้ เมื่อนี้ขอสุขลบยังไม่หมอนส่วนลำลองสะพานใหญ่มันเมืองที่ทางรวยรวยเบอร์เจอแฟนอยากมีหอนให้มาก่อนให้เงินทองดอกไม้ ให้มาก่อนให้เงินทองดอกไม้ผู้เพิ่นนักก็ให้ได้เงินเหลือใช้บอกเสมอรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทั้งเป็นที่แฟนใจให้สุขกายสบายลมให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพสถานการจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีนาจางเหมือนเจ้าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเอเค รัตนาพรบัวพร้อมที่นี่ รัตนาพรบัวพร้อมที่นี่พร้อมรับใจน้องพี่แฟนแฟนหญิง ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าบ่กินข้าวดอกความพาเด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมหลงคอยอยู่ยังคง สมใจแฟน บ่มีสิ้นนะ เอ๊ะ เดี๋ยวไป ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ มีความสุขได้หลายในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะเด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มอบให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะแม่เด้อ Thank you
โอ้คือมาหมานไม่แต่แท่งคิวพะนะ
<laughs> จ้าแม่ ขอเสียง FC สาวหน่อยดังๆหน่อยค่ะ
พี่น้องมาถาอูยิงแต่หมู่บ้านนี่
เอา เพราะว่าจังสัน
เขาเห็นรถสาวน้อยแล่นเข้ามาแล่นมามาสั่นมาลัดทาง
โอ้แม่แล้วปูสาดอันก้อนหมอลำอีกว่าแม่ จ้า ปูสาดไปแต่เมื่อวานนั่นหมอลำวงใดพ่อ
ปฐมบันเทิงศิลป์
ปฐมบันเทิงศิลป์
แต่ว่าสาวน้อยมาหอดก่อน
อ๋อก็เลยได้เบิ่งปฐมจ้อย
เบิ่งปฐมจอยถ้าลังคนบ่ท่านนอนอยู่ทีมงานแดนเซอร์ไป
อ๋อจำพ่อละ
เต้นจนแจ้ง
จำพ่อละเพิ่นเป็นตาเงาเงาจักจังใดกับบ่ฮู้ก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอิหยังกัน
มาล่ำ
ที่แท้เบิ่งหมอลำนึ
กินตา
อ๋อ หน่อย อิหยังก็จ้า
ฮะเพิ่นเว้ากันแต่พ่อเพิ่นพุ่น
อ๋อ อันนั้นนี่ก็อยากฮู้นำดิ โอ้ยเนาะ อันเว้ากันสองคนนั่นเว้าดังหลายได้ยินฮอดพี่ แม่นบ่จ้ะอันแม่ลามีแนวสิเว้าให้แม่ฟังเด้อมื้อนี้เด้อ
อย่างนี้ท่านก้อมบ่
บ่
ไม่ยังขัน
ลาบอกแม่ว่าอย่าแนมขึ้นไปหลายเด้อเทิงๆนั่นอาจารย์ดนตรีนั่น
เป็นหยัง
บ่มีไผโสดบ่คนดอกแม่
วาย
โอ้ยอาจารย์เก้อโบกมือบายบายนี่คือโสดแม่นบ่โอ้ย แม่สนใจบ่แม่
วาย
แต่ว่าอย่าสนใจเถอะจ้า
เป็นหยัง
เพิ่นบ่อาบน้ำเหม็นกุย ยังก็จ้า อ๋อโน่นสัง
โอ้
โอ้ยพี่มอสกับโน่นสังกันเด้
นี่นะ
ว่าแม่นสังธรรมดาละ
สังหยัง
สังกะสี
อันนั้นสังกะสีอันนั้นอาจารย์เกอร์ติอาจารย์เกอร์สังเกอร์กัน
เออ สังยังละพ่อ <laughs> โอ้ยเนาะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ ขอเสียงคนมักมวนอีกรอบแน่เร็ว ผู้ใดสิอยู่น้ำหมอลำจะสอดแจงเนาะจ้า อย่าหนีก่อนหมอลำได้แม่ อยู่น้ำกันจะสอดแจงเนี่ยละจ้า
อุ๋งอิงสิกินน้ำพี่น้องสอดแจงมาสั่น
เอาคือว่าจังสัน
เอากันพี่น้องตะเก้ากันอุ๋งอิงลงหันพี่น้องลูกวืบหมดสิได้กัน
<laughs> โอ้ยเนาะ พิเศษพิเศษสำหรับคนโสดกันแล้วกันนะคะเด้อ ก็มันบ่ทันเศร้าหา เจ้ากายใจ ร้ายหลาย ตอบแชทน้องแน่ก็ได้ พอให้ใจน้องรู้สึกดี บ่ทันเศร้าหา น้องขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บ่คนดี หูอยู่ว่าตอนนี้ สีแชทบ่คือเก่าแล้ว ส่งเอาเจ้าต่อไปก็แล้วกันค่ะได้ผู้บอกกับอีหลาในช่วงรับเรื่องต่อก่อนเด้อจ้าอยู่น้ำกันจะสอดแจ้งเด้อแม่เด้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง